Sorry ass D J.
เราจะมาเสก
ให้ เป็น ไดโนเสาร์
จู เอา ฟิง โอ้นี่คืออะไรเนี่ย นี่คืออะไรคะเนี่ย
ของเล่นไดโนเสาร์
โอ้
ตั้ง
อ่า
เด็ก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 
เต็ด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 เย่ไหนเราลองทำอะไรก่อนเราไข
เย้ ไข่
เราต้องมาไข
นี่
นี่ อ่าชุบ เราต้องใส่ฐานใหม่ อ้าวเริ่มจากใส่ซากุไร นี่
นะ อะไร
อ่า
แหวนด้วยสิ
ได้ไหม อ่ะ ไขตรงไหน อ่าไขตรงนั้นแหละหมุนหมุนหมุนเข้า ออกแรงหน่อยกดหน่อยค่ะ ปึ๊บได้ไหม หมุนทางไหนหมุนทางไหนหมุนทางซ้ายหมุนทางขวา อ่า หมุนทางซ้ายเราก็หมุนไปเรื่อยๆเลย อ๋อตอนนี้น้องอนามีความตั้งใจมากเลยในการที่จะไข เพื่อจะเอานี้มาใส่ฐานใหม่
หนูพยาบาลหนูพยายามอยู่
หนูพยายามอยู่ เราจะได้เล่นไหมนะเราจะได้ใส่ฐานหรือเปล่าลองมาติดตามดูต่อไปเลย อ่า ได้แล้วเย้ อ่า เราก็แกะฐานออก อ่าแกะฐานได้แล้ว ให้ป๊าป๊าช่วยไหม
โอเค
โอเค นี่ นี่อ่าแล้วก็เอาอันใหม่ใส่เข้าไป ในฐานของเราดูหน่อยสิ นี่ฐานที่เราจะเปลี่ยนใส่เข้าไปใหม่ อ่า เราต้องใส่อย่างนี้ค่ะเราต้องใส่เอาฝั่งที่ตูดเนี่ยใส่กับสปริง ฝั่งที่ตูดตูดตูด ฝั่งที่ไม่มีตูด นี่แบนๆเนี่ยลูกใส่ทางฝั่งสปริง ยัดสปริงยัดฝั่งนี้เข้าไปก่อนยัดใส่สปริงเข้าไปก่อน อ่าแบบนั้นแหละค่ะ อันนี้ ใช่เปล่าฝั่งนั้นเปล่าฝั่งที่ป๋าบอกหรือเปล่า ใส่สปริงก่อนใส่ด้านที่เป็นสปริงก่อนค่ะ อ่า อ่าแบบนั้นแหละแล้วอีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งเราก็จะลองมาดูว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่า ปึ๊บ อ่าปิดเหมือนเดิม เราเด็กๆเราจะมาเริ่มปิดกันแล้วนะแล้วเราจะมารอลุ้นกันว่า อันนาจะได้เล่นเกมนี้หรือเปล่า อ่าตอนนี้น้องอันนากำลังไขควงอยู่ เพื่อปิดฝาที่ใส่ถ่าน เเรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยยัง
เลย
เรียบร้อยแล้วอ่า เออเราปิดได้แล้ว อ่าทีนี้ลองเปิดดูเอ๊ มาแล้ว หุยอย่าพึ่งนะ เราต้องมีอะไรนะ
น้ำ
มีน้ำมีน้ำมีน้ำมาใส่แล้วมันจะมีอะไร
ภูเขาไฟระเบิด
โอ้ยภูเขาไฟระเบิดเราลองไปเตรียมน้ำแล้วไปเราไปเตรียมน้ำกันเร็วลุย เราก็ได้น้ำมาแล้วไหน ดูหน่อยสิคะเย้ เราได้น้ำเปล่ามาแล้ว แล้วเสร็จแล้วเราค่อยๆใส่มันไปในรูเลย รูไหนเราต้องใส่รูไหนคะ
ดูนี้
นี่เราต้องใส่รูนี้ต่างหาก อ่า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาลองดูสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเสียงด้วย อุ้ยเดี๋ยวก่อนเอาเร็วเราต้องใส่ก่อน ไม่ใช่ ป๊าป๋ามือสั่นเลยเนี่ย หุย หุยมันมีเสียงเฮ้ยมันมีเสียง โอ้มันมีมันมีไฟขึ้นด้วยไฟภูเขาไฟมันจะระเบิดแล้วแน่เลย อุ้ยแต่ว่าทำไมมันไม่โผล่ออกมา
ต้องรอก่อน
มันต้องรอก่อนเหรอเราหยอด หลังจากเราหยอดน้ำไปแล้ว ภูเขาไฟก็ไม่ระเบิด ว้า ทีนี้เราทำยังไงกันดีคะ
ทีนี้เราต้องรอ
รอ อ่า เรามารอ รอลองดูกันนะ ว่า เรา ภูเขาไฟจะระเบิดหรือเปล่า
เราต้องรอ
โอ้ย แล้วใน
สิบ
แล้วล้อมรอบภูเขาไฟนี่ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย
ไซจอน ไทโนซอรัส อาคาโน หัวเข่ง บลัสเตอร์ ไนส์ ชีเร็กซ์
โอ้ย มากันเพียบเลย
เขาเขาฟักไข่ตัว ตัวละฟอง
โอ้
คนไหนคนคนไหนบินได้ชนะ
เพราะคนไหนบินได้ชนะหรอ
ใช่
เอาอย่างนี้ไทแรนโนดอนก็ชนะสิ เพราะไทแรนโนดอนบินได้
ใคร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 บินกับวิ่งได้ชนะ
อ๋อ ใครบินกับวิ่งหนีภูเขาไฟที่กำลังระเบิดได้ชนะ อ่า แล้วเราจะต้องมาทำอะไรเอ่ย
มา
เราในอุปกรณ์ไหน
มาตี
อุปกรณ์คืออะไร ค้อนทอ อ๋อ อ๋อ เราเอามาทุบเหรอ
เรามาทุบ
เรามาทุบไดโนเสาร์
ทุบในเสา ทำ ฮะเราเจอกระตูในเสาแล้ว
ฮะ อ๋อ เราเจอกระดูกไดโนเสาร์ด้วยเหรอ โอ้ มีกระดูกไดโนเสาร์ด้วย อันนี้คือกระดูกไดโนเสาร์สเตโกซอรัสหรือเปล่า
เดี๋ยวฮะ
โอ้ เพราะว่ามันมีครีบข้างหลังด้วย อ่า
ฟ้า
ทีนี้เราลองมาเปิดเครื่องกันดูไหม
ฟ้า มันมัน
ว่าไงคะ
มันคนนี้เขาแต่แต่ แต่ว่า แต่แต่ว่าสเตโกซอรัสเขาเขาน่าจะหนีไม่ทันเพื่อนนะ
อ๋อ เขาเลย เขาเลยตายกลายเป็นกระดูกฟอสซิลเลย
เขาน่าจะตาย
เพราะว่าเขาโดนลาวาของภูเขาไฟระเบิดเมื่อ หกพัน กว่าล้านปีที่แล้ว
บ้านเรามี บ้านบ้านเรามีภูเขาไฟเหรอ
บ้านเราไม่มีภูเขาไฟระเบิดค่ะ
เนี่ย
แต่ส่วนใหญ่ภูเขาไฟที่ ที่เรามีมันก็จะมอดหมดแล้ว แต่เมื่อ หกพันห้าร้อย ล้านปีก่อน มันมีภูเขาไฟที่มันระเบิด แล้วไดโนเสาร์ก็กลายเป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปเลย ไหน เอา เอาน้ำมาจิ้มหน้าเฉยเลย
<laughs>
เอาเรามาลองเปิดเครื่องกันไหม ไหนอุปกรณ์ไหน ค้อนของเราอยู่ไหนคะ อ่า ค้อนของเราอยู่นี่นี่เอง
เราต้องรอภูเขาไฟให้ก่อนก่อนที่มันจะระเบิดเรา
อ่าก่อนที่มันจะระเบิดอ๋อไม่ต้อง อุ้ยเราทุบอย่างนั้นเลยเหรอ one two three four five six seven nine ten อ๋ออุ้ยแล้วมันจะมีคะแนนขึ้น นี่อันนาได้กี่คะแนนเนี่ยอันนาได้สามคะแนน อ่าเรากด
หนูชนะ
อ่าเรากดเกมใหม่ เราฟังเขา เฮ้ยเร็วทุบเร็วตัวไหนเฮ้ยเฮ้ย มันมีไฟขึ้นที่ตัวไหนเราก็ต้องทุบตัวนั้นเพื่อจะได้คะแนนขึ้นมา โอเคไหม
ถ้ามีไฟเราจะได้คะแนน
ใช่เราทุบทันโดนตัวที่มีไฟเราก็จะได้คะแนน ตัวไหนมีไฟขึ้นมาเรารีบทุบทันทีเลย
เมื่อกี้หนูทุบตัวนี้
อ่าเมื่อกี้เพราะว่าตัวนี้มีไฟโผล่ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่เป็นสีบลู
อ่าไฟตัวนี้เป็นสีบลูไฟตัวนี้ตัวนี้ชื่อว่า
lobster
lobster โอ้ เอาเริ่มเลยนะ
มีหนามด้วย
มันจะมีครีบข้างหลังเหรอ โอ้ใช่แล้วมันจะมีครีบแหลมที่ข้างหลังเพื่อเอาไว้กันสัตว์ที่มันดุร้ายมาทำร้ายมัน
หนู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 เห็นเพราะว่าหนู หนูเห็นเพราะว่าหนูอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
ป๊าไม่เห็นเพราะว่าเพราะว่าป๊ามองไม่เห็น
ป๊าอยู่ข้างหน้า
ป๊าอยู่ข้างหน้าป๊าก็เลยมองไม่เห็นเพราะว่าหนูหนูอยู่ข้างหลังหนูหนู
อุ้ยดับไปแล้ว เอาเริ่มนะกดเพจุ๊จุ๊ อ้าวเดอะเกมเริ่มขึ้นแล้วเริ่มเลยอันนาเตรียมพร้อมอุ้ยมาแล้ว อุ้ย ทันไหมทันไหม โอ้ทันไหมเอ่ย
ทัน
ไม่มีคะแนนขึ้นมาแสดงว่าไม่ทันแน่เลย
ทัน
เอาไหม
ปิ๊กกู
โอ้ ใช่ ชู เอาเร็วปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอุ้ยเจอแล้วโดน go เอาพึ่งมาเลยนี่ go จืดจืดจืดเร็ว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 เร็ เร็วเร็วเร็วดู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  raptor เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยทันไหมทันไหมอย่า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 เอ้ยเอ้ย เอาเร็ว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 อันนาสู้สู้โอ้ยขึ้นมาเทนดอนแล้วขึ้นมาเทนดอนแล้วโอ้ยขึ้นมาเทชีเล็กโอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย อย่าอย่า เฮ้ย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 ได้ไหมเฮ้ย game over อันนาได้ไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ดคะแน
หนูชนะ
นมาเย่ เอาทีนี้ตามป๊าป๊าบ้าง ส่งขอทอมา เฮ้ยจึ๊ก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  จึ๊กจึ๊กจึ๊ก เอาเริ่ม go เอ้ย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 อ้าวป๊าป๊าทุบไม่ทัน game over เลย โอ้ย อันนาแล้วเอายังยังต้องเริ่มก่อนลูกต้องทุบสองตัวก่อนอีกตัวหนึ่ง นี่ อีไฟ ทูซิก อ่าปุ๊บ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  อ่าทำไมไฟกระพริบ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  ฟิทูตีเลยตีตัวหนึ่งลูกอึ๊บอ่า three two one ready ready go เร็ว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  เฮ้ยเฮ้ยจึ๊บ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 เร็ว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 อึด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  ไอ้เจนาดอนไอ้ไอ้เจ้าหัวแข็งไอ้เจนาดอนไปเจนาดอนหัวแข็งหัวแข็งเจนาดอนเจนาดอนหัวแข็งหัวแข็ง เอ้ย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  เอ้ยอันนาจะทำได้หรือเปล่านะอันนาจะทำลายสถิติของอันเก่าได้หรือเปล่า อ้าวโอ้โห เย่แต่ เราทำลายสถิติอันเก่าได้ แต่ว่าภูเขาไฟเราก็ไม่ปะทุขึ้นสักทีเลย
ดาราต้องรอสิบนาที
<laughs> เรารอสิบนาทีแล้วนะ ภูเขาไฟก็ยังไม่ปะทุเลย แสดงว่าภูเขาไฟมีปัญหาแน่เลย
หนูหนูคิดว่าภูภูเขาไฟมันน่าน่าจะไม่มีไฟนะ
หรอ
มันอาจจะมังมังกรน่าจะบินไปแล้วนะ
โอ
หนูหนูหนู้อาจจะมีหรืออาจจะมีมังกรอยู่ข้างใน
โอ้มีมังกรอยู่ข้างในด้วย มังกรคอยไฟใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
โอ้มันก็เลยทำให้ไฟมันปะทุขึ้นมา
หนูหนูหนูคิดหนูคิดว่ามังกรน่าจะน่าน่าจะไปเพิ่มไฟนะ
โอ้ โอเคเลย เดี๋ยวเรา
หนูเห็น ป๋าค่ะหนูเห็นเงามังกรอ่ะ
เดี๋ยว เหรอมีมังกรด้วยเหรอ โอ
อุ๊ย
้ มันมีเงามังกรอยู่ข้างใน เพราะว่าอันนาเห็นแวบๆ เผื่อมังกรมันจะออกมาจากภูเขาไฟ
อาจจะเป็นมังกรหลายสีก็ได้นะ
เป็นมังกรหลายสี มังกรเรนโบว์หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
โอ
หนูคิด้ว่า
ทีเนี้ยเราก็ค่อยมาลุ้นกันใหม่ เรามาติดตามตัวตอนต่อไปว่า มังกรเรนโบว์จะออกมาหรือเปล่า โอเค วันนี้เราขอตัวลากันไปก่อน
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย เราลากันไปก่อนนะ
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่
โอเค อ่า